ปีนี้ฝนดีมากครับทุกคนครับ ตกอีกแล้ว เห็นข่าวทางยโสธรทางเขื่อนแก้วอันนี้โดนเละเลย พายุฤดูร้อน ที่ร้อยเอ็ดก็ มีลมบ้าง แต่ว่าก็ไม่แรง ไม่ถึงกับเสียหาย ฝนก็ตกเนี่ย ประมาณ 10 กว่านาทีแล้ว ฝนดีมาก ชุ่มฉ่ำ ก่อนหน้านั้นก็ตกติดต่อกันเลย3 วัน เมื่อวานก็ตกนะรอบๆแต่แถวบ้านผมไม่ตก พอได้น้ำ พอดีเขามาอยู่บ้านใหม่จะได้รู้ว่าตรงไหนรั่วมั้ง <laughs> พอพูดถึงแล้วหยดใส่หัวเลยนะ ผมไปปั่นจักรยาน บึงพลาญชัย กลับมาถึงบ้านฝนลงพอดี ไม่เปียก แต่วันก่อนเปียก โดนกลางทางไม่มีที่หลบ บรรยากาศค่ำคืนนี้สวัสดีครับ